สวัสดีค่ะ
เร็วๆนี้
มากินข้าวกันนะคะ
โปรวันเกิดของมันโปรชิงหมาเกิด
แล้วก็
มัมโอมมัมโอมอะไรของมันมันจะทำ
มี น้ำเปล่าที่พิธีอาบน้ำ
พิธีกรรมคล้ายกับว่าให้ เอฟ ซี แม่ๆของมันมาร่วมเป็นประธาน สะเดาะเคราะห์เริ่มต้นโปรบุญของมันรู้สึกว่าที่สองหมื่นกว่าบาทด้วยซ้ำ
อาบน้ำแสงจันทร์
หลักฐานชัดเจนมีอยู่
อันนี้
เพราะว่ามันพูดออกสื่อของมันเอง
คลิป อาบน้ำแสงจันทร์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
มีการเลือกบุญให้ด้วยนะ
เสริมเสน่ห์ฤกษ์ดี
เลือกโปรให้แม่ๆของมันด้วย
กันยา โอ้โห
ว่าแม่คนนี้
สายมูไม่ควรพลาด
เคราะห์กรรมน่าจะเป็นอย่างนี้
พิธีอาบน้ำแสงจันทร์เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม
ต้องใช้โปรนี้ ตกประมาณสองหมื่นกว่า แม่คนนี้เคราะห์กรรมน่าจะเป็นอย่างนี้
ใครจะไปมั่งใครจะไป
น่าจะต้องใช้โปรนี้ คือโอนเข้าบัญชีของมันแล้วมันสะเดาะเคราะห์ทำให้
ป้ากระดาก็จะไปเหมือนกัน
หรือว่าแม่ๆที่จะเป็นประธานก็จ่ายมาห้าหมื่น นั่นคือวิธีการทำมาหากินโปรโฮมัม ชิงหมาเกิดของมันแม่ๆเตรียมเงินเตรียมทองไว้ นั่นคือพฤติกรรมขอทาน
ก็จะไปเหมือนกัน
แล้วจะมาโจมตีคนที่เขาทำธุรกิจ
สายมูสายมู สายมู
มีคนรักคนชอบมีคนช่วยเหลือ
นะคะ
อย่างตัวลุงตัวป้าได้อย่างไร
มาสิ
คำพูดที่พูดออกมาใครจะเชื่อถือคำพูดของมึงไอ้ดัง
ปึ๊บ เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูค่ะ
ตัวลาตัว หัวเข้ก็ไปไม่ถูกไปไม่เป็น
ฟาร์มกันตุ้มฟาร์มกันตุ้มมาแล้วมาแล้ว
ออกมาโจมตี ออกมากล่าวร้ายลุง
นะ
ในเรื่องเก่าๆ
ก็ หัวใจพลังบวกหัวใจพลังบวก
เมื่อวานคนเข้าไปดูไม่เกินหกร้อย
ที่มนทาก็ต้องทำพิธี
ลุงแค่นั่งเท่ๆ
น้องป้า อันนี้อ่ะ
พูดจา
นั่นนะคะแล้วก็
กับ เอฟ ซี
ท็อปโคก็หัวใจพลังบวกท็อปโค
เสยผมนิดหน่อย
ก็บ้านยูทูบ
คนดูแปดพันกว่า
เห็นหมด
มันสื่อให้เห็นอย่างชัดเจนว่า
ก็หัวใจพลังบวก โซโค โซโคโอ้ย
คำพูดคำจาของไอ้เดอะแก๊งของพวกขอทานชุดนี้
ให้น้ำให้ให้บ้านยูทูบ ให้หัวใจพลังบวก
มันใช้ไม่ได้ผลแล้วสำหรับ
ขมิ้น
เอฟซี
แท็กฟิล์มนกขมิ้น
ของลุงป้า
เอฟ ซี ให้
มันออกมาดิ้น
ดูอยู่นะครับ
ดิ้นเพื่อจะให้
เยี่ยมเยี่ยมครับหัวใจไวไฟครับ
คนที่กล่าวร้ายโจมตีมัน
ป้าคุณเข็มมุด
หยุดการกระทำ
ฟิล์มครับขมิ้น ฟิล์มขมิ้นก็โอโยป้าดาอย่าเล่นนะ
พยายามจะสื่อว่า ถ้า
โยโยนะครับ
คนที่โจมตีมันยังพูดจาไม่หยุดไม่หย่อน มันก็จะโจมตี ลุงป้า
เอาเลยดูเลย
ลุงป้าเขาไม่สนใจหรอก
ดูสิคะ
เอฟ ซี ที่อยู่ทุกวันนี้เขายืนหนึ่งกับลุงป้า
ก็ ป้า
เขาไม่สนใจเสียงนกเสียงกาเสียงหมาเห่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รถโค
อย่างลุงก็เหมือนกันเสือจะเดินหมาเห่าข้างทางลุงไม่เสียเวลาไปเตะปากหมาหรอก
ให้หัวใจ บวกให้บ้านยูทูบ ให้ ไฟไฟมา
ลุงทำถูกทำต้องแล้ว
ให้ หัวใจพลังบวกป้า ฟิล์มขมิ้นสวัสดี
ภาพพจน์นักธุรกิจของลุง
เห็นหมด มอนทาก็
เป็นนักธุรกิจที่ติดดิน
ให้ไฟมาให้ไฟห้าไฟมานะไฟไฟ
เป็นตัวแทน
อ่า
ของ เอฟ ซี
เอฟ ซี มอนทาก็ให้
ขุดดินดำนา
เยี่ยมเยี่ยมมา
ถอนกล้า
ค่ะ
ลุงทำได้ขุดส้วมลุงทำได้
กันดาก็ ที่มันทาก็หัวใจพลังบวก
หายากมาก
ทางโค้งมาแล้ว
นักธุรกิจที่ติดดิน
ก็ให้หัวใจพลังบวกให้
สวมเสื้อผ้าไม่จำเป็นต้องใหม่
ห้าห้ามานะคะ ให้เยี่ยมเยี่ยมมาให้เยี่ยมไปให้
ให้สังเกตนะครับ ไลฟ์วานก่อน
ให้
ไม่ใช่เมื่อวานวานซืนนะครับ
ไฟมาให้หัวใจดวงใจมาให้บ้านยูทูบ
ก่อนหน้านั้น ลุง สวมเสื้อ
ให้สู้ๆ
มะพร้าวเดิมเมื่อวาน
เชิ้ต
มา
กินไม่หมด
ตัวลายนะครับ
เก็บไว้มากินต่อเนี่ย
แล้วก็
ไปช่วยค้นหาน้อง
คุณกรีด
ซึ่งเป็นหลานของช่างพง
คุณกรีดมาแล้วสวัสดีค่ะทุกท่าน love love รอบกล้องนะคะให้หัวใจพลังบวกมา
หลังจากซักไปแล้ว ลุงเอามาใส่ขึ้นไลฟ์ลุงไม่จำเป็น
คูนุกขมิ้น
ต้องใช้เสื้อผ้าอาภรณ์ที่สร้างภาพ
ทีมช็อกโกแลต ทีมช็อกโกแลต
ไม่จำเป็นว่าต้อง
ดีแม่เกสร เกสรกันดา
ผูกไทใส่สูท
อ่ะ ช็อกโคโอวันแคท
นักธุรกิจ
อ่า
ที่เป็นขวัญใจของเอฟซี
พี่ฟิล์มขมิ้นจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวตั้งสติดีก่อนไป
ผูกไทใส่สูท เป็น
ไปเขาเรียกอะไรนึก
บางกรณีได้
ถึงอ่าอะไรรอบตัวมากไปหน่อย
นักธุรกิจแบบติดดินแบบลุงแบบป้า
ตาต้าชาแนลคุณกีสวัสดีค่ะช็อกโค
เป็น กันเองกับทุกคน
พี่กีนนะคะลุงหนังคนป่ามาแล้วขอบคุณนะคะลุงหนาน
มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี คนที่ไม่รักไม่ชอบเขาก็โจมตีมันเป็นเรื่องปกติ
อ่าแชร์บนไฟ มาแล้วขอบคุณนะคะ ก็
แต่คนเข้าใจ
ป้ากันดาสุดยอดเด้อแล้วก็ ต้า
อยู่ ใน
ชาแนลกับลุงหนานคนป่าสวัสดีครับ
พื้นฐานของมนุษย์ที่ระดับเดียวกันนะครับไม่มีคำดูถูกไม่มีคำใส่ร้าย
อ่าแล้วก็ช็อกโค ให้ ลุงหนานสวัสดีครับต้าแชร์บนไฟสวัสดีค่ะ
นั่นคือแสดงว่าศีลเสมอกัน
แนวสวัสดีป้ากันดาแชร์บนไฟสวัสดีแม่ฟาร์ม แชร์บนไฟสวัสดีคุณต้าชาแนล
ตอนนี้ ภาพนักธุรกิจ
คุณกฤษ
จำหน่ายสินค้า
คุณกฤษสวัสดีต้าแชร์
รับผลประโยชน์ตอบแทนจากการขายสินค้า
แชร์บนไฟสวัสดีครอบครัว
สินค้าตัวนี้
นักป๊อกแจ๊บ แล้วก็แชร์บนไปสวัสดีต้าชาแนล
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไปถึง คนที่ทำหน้าที่โปรโมทให้ในปัจจุบันก็คือ
นะ คุณกฤษก็สวัสดีคุณต้าหัวใจพลังบวกมาแชร์บนไฟสวัสดีครับครอบครัว
ยูทูบเบอร์ชั้น ต่างๆที่ปักหมุดร่วมขายสินค้าของลุงของป้า
แชร์บนไปสวัสดีครับพี่กฤษ ลุงหนานคนป่าสวัสดีทุกคนที่ทัก
ได้รับอานิสงส์ไปด้วย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ถามว่า
ลุงหนาน
ตัวลุงตัวป้า
ป่า นะ เราก็เข้าไป
ทุกวันนี้
ดูในฐานเพจ
การเงินในภาพรวมไม่ว่าช่อง YouTube หรือ
นะน่าน่าดูมาก
คอมมิชชั่น
อ่า
ช่วยโปรโมทสินค้าให้ป้า การเงินสะพัดขนาดไหน
นะคะทุกคนก็ นั่งกันไหม
นั่นมันสื่อให้เห็นว่า ไม่ใช่ทุกคนที่จะไปเป็นนักธุรกิจแล้วผลิตแบรนด์เป็นของตัวเองแล้วขายสินค้าได้
โทรศัพท์เนี่ยมันไม่ได้ใจเราเลยนะคะ ไม่ได้ใจเราเลยเรา ต้องการที่จะเออกดปุ๊บ เห็นปั๊บ มันก็แบบ ใช่ใช่ใช่
มันสื่อให้เห็นว่า
ไปไปไม่ไกล
ที่ไอ้ด่างออกมาดิ้น แบรนด์ที่มันนำเข้ามาก่อนหน้านี้ มียอดขายแบบถล่มทลาย เพราะมี เอฟ ซี ของลุงป้าช่วยกันอุดหนุน
นี้ก็
แต่พอไม่มีตรงนั้น
คุณป่าก็สวัสดีทุกคนที่ทักขอบคุณนะคะ
ทำให้
อาพิจิตก็
ขายไม่ได้ขายไม่ออก
สวัสดีค่ะชอบโช
ขายออกก็เฉพาะ
สวัส
เอฟ ซี แม่แม่ของมัน
ดี มานะคะ
ที่ยังหน้ามืดตามัวซึ่งกำลังซื้อต่ำมาก
นี่
แล้วในลักษณะการขายก็คือขายในลักษณะขอทาน จัดโปรบุญขอทาน นั่นแหละสภาพปัจจุบัน
เห็นไหม
ไอ้คนที่มึงเคยโจมตี กลายเป็นนักธุรกิจ
เดี๋ยวมาอ่านฟัง สายมูวิถีภาค
ตัวมึงเองเสียด้วยซ้ำไอ้ด่างกลายเป็นขอทานเพราะพฤติกรรมมึงชัดแจ้ง
ทำพิธีอาบน้ำแสงจันทร์เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม นี่ นะ รู้จักวันดีๆทำพิธีอาบน้ำแสงจันทร์
ต่อไป
เสริมสิริมงคลเมตตามหานิยม
มึง จะ
พร้อมคำแนะนำวันพระจีน
เดือดร้อนมากกว่านี้ การดิ้นของมึง
ไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเรือนเสริมดวงชะตา
เอฟซี ลุงป้าไม่ให้ค่า
วันที่สิบ
มึงออกมาพูดโจมตีลุงป้า
วันนี้เรียกว่าเรียกว่าเป็นวันดีอย่างมากไหม
เอฟ ซีของฝั่งโน้นก็ไม่ให้ค่า เพราะสังเกตมึงไปช่องไหนโดนขับใสไล่ส่ง
วันพระจีนนะคะ เป็นวันพระจีนหรือวันจับ
กีฬาตัวไอ้หัวเข้
นะ
เอาคอนเทนต์ของคนฝั่งนู้นโดดคลิปมา
เติมเติมแล้วเดี๋ยวเราก็มีเรื่องอ่านของเราไป
โดนเบรก เพราะว่า
นะคะแล้วก็
เขาใช้คำพูดคำจาว่าให้สารภาพเรื่องนิทานนายชอมาก่อน
ที่เก้านะ แชร์ให้สวัสดีมา
ถ้าไม่อย่างนั้นให้กลับไปอยู่ที่เดิม ถามว่าที่เดิมคืออะไรที่เดิมคือฝั่งลุงป้า
ป้า ป้าชาแนลสวัสดีค่ะทุกท่าน
เอฟ ซี ลุงป้าเขาตาสว่างแล้วเขาไม่เอาพวกมึงแล้ว
มาเรื่องมา
มันเลยไปต่อไม่เป็น
เขาบอกวันแรกในวันที่สิบกันยายน
ทุกคนจับได้ไล่ทัน
อย่างวันพระอย่างวันไหว้พระจันทร์เป็นเทศกาลที่พระจันทร์ส่องแสงและ
ตัวลุงกลายเป็นนักธุรกิจที่มีฐาน เอฟ ซี เป็นฐานลูกค้า
เดี๋ยวเราจะไปยืนดู ว้าว
อนาคตสดใส
แล้วเราก็
สว่างรุ่งเรืองแน่นอน
ถ่าย ขอให้
รวมไปถึงกิจกรรมต่างๆที่ต่อเนื่องที่ลุงจะเดินหน้าต่อไป
ขอให้ฟ้าอย่าปิดกำแพง ฟ้าฟ้าปิดกำแพงไม่เห็นพระจันทร์เนาะ
ทั้งเรื่อง
ก็แชร์วนไปขับรถอยู่
ลานองค์ปู่ที่จำปาดง
ขอบคุณนะคะ อ่า
ตอนนี้น้ำไหลไฟสว่าง
ได้ศึกษาเดี๋ยวเราไปทักทาย
ไอ้พวกที่เคยสบประมาทเคยปรามาสลุงไว้ตอนนี้อิจฉาตาร้อนไปไม่ถูกไปไม่เป็น
หลายที่บ้านแชร์วนไปด้วยนะคะ
ตอนแรกโจมตีเรื่องโฉนด
มากมากค่ะ
ว่ามีเอกสารสิทธิ์หรือไม่
ก็ วันไหว้พระจันทร์เป็นเทศกาล
ตอนหลังจะทำอย่างไรเป็นพื้นที่ที่น้ำท่วมขัง
พระจันทร์ส่องแสงและสวย เป็นเทศกาลในช่วงใบไม้ร่วง
ตอนหลังมันอยู่ ห่างไกลความเจริญ น้ำไฟเข้าไม่ถึง ทุกอย่างลุงป้าเขาแก้ปัญหาได้หมด
ก็ ไป
ตอนนี้น้ำไหลไฟสว่าง
บ้านเราก็
พวกมึงไปต่ออย่างไรอย่างทีนี้
ก็ ก็ยอมรับนะว่าฝนตกมันก็เลยทที่เราได้ร้อน
คนที่เคยมาโจมตี กระอักเลือดหรือไม่
ดาวโอ้ยร้อนมาก
ส่วนเรื่องคดีชิวชิว
ก็ เขาบอกว่า
ชิวชิวอย่างไร
เทศกาลไหว้พระจันทร์เนี่ย
ฝากเอฟ ซี ของลุงของป้า
ใบ ฤดูใบไม้ร่วงของจีน และเป็นประเพณี
ลุงต่อสู้เรื่อง
เก่าแก่
ถิ่นที่อยู่และไทม์ไลน์เวลาเด็กหายที่แท้จริง
ชาวจีน ถือเป็นเทศกาลใหญ่รองจากตรุษจีนและศาสตร์จีน
พยานแวดล้อมปากอื่นๆไม่ว่าจะมาให้การอย่างไรจะไม่มีผล
เวลาเขาทำเขา
เพราะว่าอะไร
เขามีพิธี
เพราะว่าผู้เสียศูนย์ยืนยันเรื่องไทม์ไลน์ในเวลาที่ลุงอยู่เป็นประจักษ์พยาน
กล่าว นะ เราก็ชอบดู ตัวสวย แล้วก็ ตรุษจีนศาสตร์จีนมีการจัดไหว้
การทำแผนและการให้การในชั้นพิจารณาการทำแผนออกจากบ้าน
พระจันทร์ แต่ตรุษจีนและศาสตร์จีน ประเพณีไหว้พระจันทร์ก็มีการจัด
เจ็ดโมงสามสิบห้า ใช้เวลาแปดนาทีไปรออยู่ประมาณ
พระจันทร์นะคะ ตอนเด็กๆ
สามสิบเจ็ดนาทีนั่นก็คือประมาณ ก็เริ่มตั้งแต่เวลาแปดโมง
แล้วประตูทาล้อขอบคุณนะคะ
ยี่สิบ ใช้เวลาอยู่กับลุงกับป้า
ทาล้อให้หัวใจพลังบวกมา
หนึ่งชั่วโมงเศษ ก็ เก้าโมงยี่สิบสอง พยานแวดล้อมปากอื่นๆจะมาให้การอย่างไรไม่ว่าจะเป็นป้า เอ ที เอ็ม หรือสามี หรือคนอื่นๆ
บอกว่านะการก็เฉลิมไหว้พระจันทร์และเฉลิมฉลองครอบครัวล้อม
ถ้ามาให้การขัดแย้งกับคำให้การของผู้เสียศูนย์
กินขนมไหว้พระจันทร์
จะไม่มีน้ำหนัก
หลัง พิธีเสร็จ
ทำให้ขาดความน่าเชื่อถือ
เนี่ยพระจันทร์อย่างเงี้ย
ถามว่าขาดความน่าเชื่อถือคำพูดของใคร หนึ่งถ้าไม่คำพูดของตัวผู้เสียศูนย์เองที่ให้การไว้ในชั้นพิจารณาก็เป็น
ที่อยู่ภูเก็ตนะท้องฟ้าก็ ง่าย เลยค่ะ พระจันทร์ดู
คำให้การ
ธรรมดานั้นก็
ของ ป้า เอ ที เอ็ม และสามี
มองมองมอง
ทำลายน้ำหนักกันเอง
เลยอ่ะ แสงสะท้อนลงทะเลอ่ะสวยมาก
ไม่มีประโยชน์ทั้งสิ้น ไม่ว่าพยานแวดล้อมปากไหน รวมทั้งไอ้นกฮูกด้วย
วันพระวันวันพระจีนประเทศประเทศ
นิรนามฟันธง ฟันธงเพราะเหตุผลที่ให้ไป
จีนเนี่ยมีสองวันคือ วันครูอิดกับกับ
ประจักษ์พยานชั้นเลิศคือตัวผู้
และถ้าอยากให้เทียบก็คล้ายๆกับวันพระไทย
เสียศูนย์ ที่ให้การไปแล้ว
ที่มีเดือนและ
คนอื่นมาให้การทีหลังมันต้อง ให้การ
วันขึ้นแปดค่ำถึงวันที่สิบห้าค่ำ
เจือสมไปกับพยาน ปากแรกถ้าให้การขัดแย้ง
ดูนี่คุณ
คือศาลตั้งข้อสงสัยยกผลประโยชน์ให้กับจำเลย
กาโกป้า โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะคุณป้า ขอบคุณนะคะคุณป้า
สบายใจนั่งหล่อๆเท่ๆไปเลยแล้วขอย้ำอีกนิดนึง
ให้หัวใจพลังบวก ให้ น้าให้น้ำมา
ไอ้ที่ควายโดนไปโจมตี
สู้ไง ป้ายูทูบมา
ว่า
ครอบครัวให้หัวใจพลังบวก
ลุงพูดไม่ตรงพูดไม่ชัดพูดไม่ซ้ำกัน
ดูนี่ คุณการดาโก ป้านะคะ
นิรนามขอแจ้งว่า
บ้านนี้ไม่ต้อง ตามตามนะคะ
เป็นการออกมาตีกินของคนฝั่งโน้น
ค่ะ หัวใจพลังบวกให้
ย้ำว่าคดีอาญาเป็นหน้าที่ของฝ่ายโจทก์
นะ เขาบอกว่า
ที่ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าจำเลยมีความผิดอย่างไร
ก็ ปฏิทิน ปฏิทินจีนเนี่ย
ไม่ใช่หน้าที่ของฝ่ายจำเลยที่ต้องมาแก้ตัว
ก็ตามปฏิทินไทยคือ วันขึ้นแปดค่ำ วันขึ้นสิบห้าค่ำวันเพ็ญนะคะวันขึ้นสิบห้าค่ำเนี่ยวันเพ็ญ
ไม่ตอบ คือปฏิเสธ ไม่รู้
แรมแปดค่ำกับแรมสิบห้าค่ำ
คือปฏิเสธ ไม่เห็นคือปฏิเสธ จำไม่ได้คือภาคเศษ
เขาบอกว่า ก็จะจัดชุด
ทุกคนจำไว้
บูชาพระ
ลุงไม่จำเป็นต้องพูดต้องตอบ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในช่วงเช้า รวมไปถึงการจัดชุดไหว้
เสียด้วยซ้ำ
การ
เข้าไปยืนยิ้มเท่ๆในคอกก็ได้
จัด ไหว้เจ้าเล็กๆไหว้สำหรับ
แต่อย่าไปยิ้มกับผู้พิพากษา
ใช่เมื่อก่อนป้ากาก็มีทับทิม
จะโดนตำหนิ ยิ้มด้วยสายตา
เอียะ แต่ว่าทุกวันนี้ก็มีสหิ้งพระแล้วก็ในหัวใจ
ยิ้มด้วยสายตา ได้
การปฏิบัติอะไรตามประเพณีดีมาก
ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็
เป็นการตีกินของคนฝั่งโน้นที่เอาข้อมูลไปบิดเบือน
ให้รู้จักให้ลูกหลานได้รู้จัก บรรพบุรุษ ให้รู้จัก
สบายใจได้
ความ
ทีนี้ย้อนกลับ
นะคะพ่อแม่
ย้อนกลับมาถึงภาพของนักธุรกิจกับขอทาน
ย่าตายายเนาะ แล้วก็ นะ
ชัดแจ้งชัดเจนแล้วว่า
สำหรับไหว้เจ้าที่นะเจ้าปู่เจ้า
ลุงป้าคือนักธุรกิจ
ที่อยู่ในบ้านนะ
ทุกวันนี้จำหน่ายสินค้าไม่ได้แบมือขอเงินใคร
ตั้ง ตั้งเจ้าที่ประจำบ้านเสมือนเป็นการเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้าน
เรื่องการปฏิสังขรณ์องค์ปู่ถ้าใครจะช่วยเหลือไม่ใช่ลักษณะ
คุ้มครองและดูแลคนในครอบครัว หากได้ไหว้ในวันดังกล่าว
ขอทาน แต่เป็นลักษณะ
เป็นสิริมงคลและเสริม
การไปสมทบทุนสร้างตรงนั้น
เสริมดวงชะตา กับ เราเรียกว่า
ฝั่งโน้นจะมากล่าวอ้างว่าขอทานไม่ได้ตัวมันเองต่างหากจัดโปรขายสินค้าในลักษณะขอทาน
เป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้แก่ เจ้าบ้านและครอบครัวด้วย ไหว้สำหรับ
แล้วยังทำโปรส่วนตัวในลักษณะแบ่งบุญทำบุญเสียด้วยซ้ำ
วันไหว้พระจันทร์ก็ประกอบด้วย นี่มา นะคะเราจะ
ชีวิตมึง นิรนาม
ไหว้จัดไปด้วย
ตราหน้าไปเลยไอ้ด่าง
เทียนแดงหนึ่งคู่
ว่ามึงจะทำมาหากิน
ธูปเจ็ดดอก
โดยการขอทานไปตลอดชีวิต
วงเล็บห้าดอกสำหรับปู่เอี๊ยะนะแล้วก็
เพราะว่าก่อนหน้านี้ ก่อนที่มึงจะมาเกาะกระแสของลุงของป้ามึงไม่มีสัมมาอาชีพที่แท้จริงหลอกลวงต้มตุ๋นประชาชนคนทั่วไป
สำหรับ ตรงประตูบ้านนะคะ ทางซ้ายทางขวาเหมือนเราไปศาลเจ้า เหมือนไปทะเลอ่ะเราเราไหว้
ปัจจุบันมึงก็ย้อนกลับสู่อาชีพเดิมหลังจาก
ป้ากาก็ว่า
เอฟ ซี ของลุงป้าเขาจับได้ไล่ทันแล้ว
บ้าน ปี
ว่าพฤติกรรมของมึงชั่วช้าสามานเลวทรามระยำต่ำทรามอย่างไร
ก่อน ประเพณีแล้วค่ะ ก็นะคะ ก็นะคะ ธูปห้าดอกนะคะ
รวมทั้งเดอะแก๊งด้วย
น้ำเปล่า
ก็คือลาตัวหัวเข้
เจ้า น้ำชาห้าถ้วย น้ำเปล่าสามถ้วย
ก็ ไม่กล้า
ขนมที่ทำจากรูปแป้งคล้ายกับรูปสามเหลี่ยมนะคะ
ย้อนกลับมาอีก ตระกูลแมงทั้งหลาย ก็ร่วมกันตั้งแต่ต้น
ดูไหมขนมขนมที่เป็นเหมือนกับเป็นรูปสามเหลี่ยมแป้ง
ไอ้น้องแมงปันไม่แน่ใจว่าอยู่ร่วมแก๊งหรือว่าโดนหลอกใช้
สีเหลือง นะคะก็โหนะอร่อย
แต่ทนายสภานิรนามมีความเชื่อว่าอยู่ในกลุ่มแก๊ง
ก็ นั่นก็
ไม่หวังดี ต่อลุงป้าถ้าหวังดีต้องออกมาตักมาเตือนออกมาพูดออกมากล่าวว่าพฤติกรรมของคนพวกนี้
แล้วก็ทำตรงเนี้ย แล้วก็ แล้วก็มีไส้ ที่ก็ มีไส้ กุ้ยช่ายหน่อไม้เผือก
มีพฤติกรรมอย่างไร
นะคะ
แอบมาทำมาหากินอย่างไร
แล้วก็ต้มผลไม้ห้า
ไม่ใช่ร่วมแสวงหาผลประโยชน์
นะคะลูก ห้าต้ม
ร่วมกันกับแก๊งมัน
ไม้ห้าก็ผลไม้ก็ห้าอย่างห้าต้ม
รู้อยู่แล้วว่าคลิปดิ้นได้ไม่มีอยู่จริงแต่ยังหลอกลวงแสดงว่าคุณรู้เห็นเป็นใจหรือไม่
ต้มน้ำ อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็กระดาษไหว้พุทธ
คุณไม่ออกหน้าในเรื่องนี้ แต่คุณอยู่เบื้องหลัง
อันนี้ไหว้พระจันทร์นะคะประเพณีไหว้พระจันทร์นะโดยมาก
คุณแอนนี่บอกว่าน้องแบ่งปันไม่เกี่ยว
เราพอไหว้ที่บ้านเสร็จก็เขาก็ไหว้
คืออย่างนี้นะครับ
เจ้ากันด้วยนะ
นิรนามก็สงสัยอยู่ว่าอาจจะโดนหลอกใช้แต่ก่อนจะเข้ามานะครับ
บางทีก็ทำ
ก่อนจะเข้ามา ที่สี่กณดาวอังคารน้องแบ่งปันเคยไปสุมหัวกันที่บ้านหลังหนึ่งย่านฝั่งธน
ทีนี้ก็มา ประเพณีอย่างหนึ่งคือพิธีประกอบพิธีอาบน้ำแสงจันทร์
หลังจากนั้นนะครับลาตวยหัวเข้ยังไม่ทำคลิปนะครับยังไลฟ์สดไม่ได้
ลงได้ได้ด้วยในทางความเชื่อระบุว่า แสงจันทร์สามารถ
อาศัยให้น้องแบ่งปันนะครับ
ตัวนั้นก็
ทำคอนเทนต์ฝากเรื่องนะครับว่ามาดามคนหนึ่งนะครับ
ก็ จะดูนี่ดูดูนี่
ฝากเรื่องด่าไปถึงคนทางเพชรบุรี
ก็หัวใจพลังบวกให้เยี่ยมมากให้เทล
มันเชื่อมโยงกันนะครับมันสื่อให้เห็นว่ากลุ่มแก๊งนี้
ให้ อ่า ให้ให้นายอ่าให้ให้นายมา
รู้จักกันมาก่อนนะครับรู้จักกันมาก่อน
แล้วก็ ดูนี่ก็ให้หัวใจพลังบวกน้ำมาสองแก้ว
ให้เข้าใจนิดหนึ่งนะครับคุณแอนนี่กลุ่มแก๊งนี้เขารู้จักกันมาก่อนก่อนที่จะเข้ามานะครับเข้ามาในลักษณะแยกกันเดินร่วมกันดีนะครับ
ลุงเพชรมาแล้ว สวัสดีค่ะลุงเพชรชาแนลสวัสดีครับป้ากันดาโกโก้ ลุงเพชรก็หัวใจพลังบวก
ทั้งช่องเอลเดอร์มาปรากฏตัวอยู่ก่อนแป๊บหนึ่งแล้วไอ้ด่างตามมานะครับ
ลุงเพชรก็สวัสดีครับทุกทุกท่าน ครอบครัวก็หัวใจพลังบวกหัวใจพลังบวกลุงเพชรก็สวัสดีครับป้า ดูนี่ก็ลุงเพชรสวัสดีค่ะ ดูนี่
คุณสุดินบอกว่า
ดูนี่ป้าค่ะ
น้องแบ่งปันเข้ามาน้องแบ่งปันถึงจะมีส่วนเกี่ยวข้องก็ไม่มีบทบาทนะครับ
ป้าก็ป้ากันดาก็อ่านตาม
เป็นแค่ตัวประกอบเพราะว่าน้องแบ่งปันพลาด
แล้วก็ ลุง ดูนี่ดูนี่ ดูนี่ป้า
พลาดแล้วไปโดนคดีพอโดนคดีมันมีค่าใช้จ่าย
นี่
มีค่าใช้จ่ายตอนนั้น
ก็ ลุงเพชรสวัสดีครับ
หมาดาม
สวัสดี
ลาตวยหัวเข้สร้างภาพ
ทุก พ่อพ่อนะครับ ลุงเพชรก็สวัสดีครับดูนี่
เป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือ
ดูนี่มาแล้วนะ
น้องแบ่งปันนะครับ คนที่คอยช่วยเหลือก็คือป๋าช่างแม่งนะครับ
ความเชื่อนั้นยังประกอบพิธีที่เรียกว่าพิธีอาบน้ำพระจันทร์ได้ด้วยในทางความเชื่อที่ระบุไว้ว่า
ตอนนั้นป๋าช่างแม่ง เคยโอนเข้าบัญชีนะครับ ผ่านทางลาตวยหัวเข้
พลัง จันทร์
ให้ไปช่วยเหลือน้องแบ่งปันนะครับ
นั้นจะ ช่วยเสริมสิริ
ช่วยเหลือด้านต่างๆ
เพิ่มพลังเป็น เมตตามหานิยม
ป๋าช่างแม่งเขารู้ดี
ได้ ในทางว่าในความเชื่อก็
ทุกวันนี้ ลาตวยหัวเข้ออกมาพูดมาจาออกมาท้าทายว่ามีสลิปไหม
คือ การอาบน้ำ จันทร์วันเพ็ญ
ที่มาทำมาหากินรับโอนเรื่องนายซอ
นะคะ หรือวัน
สลิป ไม่มีใครเก็บไม่มีใครพูดถึงและคนที่โดนหลอก
หรือในวันเพ็ญเดือนสิบสอง จะเสริมเมตตาให้ตัวเอง
ก็คือ เป็นเอฟ ซี ที่มีความสนิทสนมหลังบ้าน
เขาบอกว่า
เอฟซี ต่างประเทศ
อาถรรพ์นี่
เขาไม่มาเสียเวลา
เราไม่เอาอาถรรพ์เนี่ยเราเอาสิริมงคลนะคะ
ออกมาพูดมาจา แต่หลักฐานที่ชัดแจ้งก็คือการไลฟ์พูดถึงเรื่องราวเหล่านี้
ก็ ครอบครัวก็ลุงเพชร มาแล้วนะคะ
มีการ
ป้าดู
ขอ
ลุงเพชรมานะคะช่อง
รับ
มันก็มา
บริจาคและก็ให้เลขบัญชี
มาแล้วก็โบกโบก
ในไลฟ์
ลุงเพชรนะคะแล้วก็ให้หัวใจ
มันเป็นหลักฐานชัดแจ้ง
Wi-Fi หัวใจ Wi-Fi ดูนี่ ให้ ป้ายูทูบมาลุงเพชรให้
เอฟจีบัวลีบอกว่า
ลุงเพชรให้หัวใจพลังบวกลุงเพชรให้ยาว
น้องแบ่งปันคงไม่ใช่ ก็ คือรู้จักมักคุ้นสนิทสนมนะครับ
นะคะลุงเพชร
รู้จักมักคุ้นสนิทสนม
ครับโคโนวันเพชรก็สวัสดีครับลุงเพชรแม่บัวมา
แล้วนิรนามเชื่อ
ให้บวกให้
เชื่อนะครับน้องแบ่งปันเขารู้
ลุงเพชรหนึ่งนะครับ
เขารู้ตัวจริง
แล้วก็
เขาเห็นหน้าตาจริง
โคโนวันเพชรก็หัวใจพลังบวกให้หัวใจพลังบวก
ของ ลาตวยหัวเข้
นะแล้วก็
นะครับ
นะคะ
อย่างให้ด่าง อันนี้มันชัดเจนตั้งแต่ต้นว่ารู้จักกันแต่ที่ก่อนจะเข้ามานะครับ ช่วงประกันตัวนะครับ ช่วงประกันตัว ไอ้ดำก็ออกมารับสารภาพออกมาพูดประจากับ
อืม
เอฟ ซี ของตัวเองนะครับ
จริงๆเลย
ว่าเป็นคนจัดการเรื่องส่งทนายไปจัดการเรื่องเอกสารในวันประกันตัวจากเรือนจำ
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์
พัทยานะครับ
กด subscribe ให้พาร่าหนึ่งหกแปดเก้า
มันเป็นคนส่งทนายในทีมของมันนะครับ
Channel ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ไปจัดการเรื่องเอกสารนะครับ หลังจากประกันตัวนะครับ